สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ ผมเผิ่งตอดปวดครับวันนี้ช่องโลกของเผิ่งมีโอกาส ยินดีมาพ้อพี่พ้อน้องหลายผู้หลายคน เบื้องหลังการทำงาน หลังจากพวกเขาที่เฮ็ด EP ตลกนี่ครับ คือเสียงเพลวเมืองสกลครับนี่ครับ
สวัสดีพี่น้องครับผม โอ้โห
ฝากให้แน่ ฝากให้แน่
ครับ ฝากพี่น้องและพี่น้องด้วยนะครับผม ครับผม ใครยืนน้ำนะครับผม
คือหล่อ คือหล่อแท้ คือหล่อแท้
โอ้ กล้องนี่มาชัดแท้ ผมเสียงเพลวเมืองสกลนครพี่น้องครับ ฝากช่องผมเสียงเพลวเมืองสกลนครพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็ช่องของพ่อใหญ่เผิ่งตอดปวดผม โลกของเผิ่งนะครับ พี่น้องครับ
มันมาพ้อสองเฒ่านี่คุยกัน จักมันหยังแน่นี่
เออ
คุณเว้ากัน
ใจทางเลขตัวคนเฉลี่ยกันไป
โอ้ สวัสดีจ้า
อันโลกของเผิ่ง อันเสียงทิว
ครับผม
มาทิว มาทิว นี่ โอ้ย
บัดนี้อัน
พ่อดารา พ่อดารา
อัน
หน้าผมเฮ็ดกอกกอก
ให้เพิ่นฝึกตัดต่อให้
โอ้ นี่ นี่
ยายจืนตัดต่อบ่เป็น
ยายจืนตัดต่อบ่เป็น ยายจืนมีแต่ยาวไปเลย
แม่น คือแบบว่าได้จังใดจังซั่นคือจบ ได้เวลาก็คือจบ แต่ว่าบัดนี้มาศึกษากับผู้เพิ่นเฮ็ดเป็น
โอ้ โอ้ แม่นบ่
ก็เลย เอ้า วิธีตัดต่อเฮ็ดจังใด
เฮาอยู่กับหม่องเลยตัวนี้ไหม
เอ้า ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็น เฮาก็ต้องศึกษาเอาวิชานำเพิ่น
แม่นเด้ ก็หลายเทื่ออยู่ นี่ก็บอกแน่เด้อทิว เจ้าก็ได้ก็บอกแน่ บอกแต่ยายจืนหน่อย ยายจืนเราบ่แม่น โอ้ คัก โอ้ กำกุมหัวแล้ว นี่มันคือเบื้องหลังมื้อนี้เฮาไปเฮ็ดงานนั่น
ไปซ้อม มื้อนี้ไปซ้อม ซ้อมโครง บ่แม่นว่าซ้อมเอาอีหลี
ขาวบ่นั่น
เอิ้นว่าซ้อมโครง ซ้อมโครงเนื้อเรื่อง ซ้อมโครงว่าเฮาสิเล่นจั่งใดจั่งใด
กับ EP นี่ติ
แม่น
มันก็มีหลายคนเนาะ
บางเทื่อมันยังสวนกันอยู่ บ่ทันได้แบ่งความเว้า บ่ทันได้แบ่งล็อก
โอ้ บอกกันไปเฮ็ดงานกันไป เฮ็ดงานกันไป วิธีตัดต่อบ่นี่ ก็สิได้มาศึกษานำเพิ่นอยู่ นี่หลังจากเฮาซ้อมนะครับ พี่น้องครับ ก็อย่าลืมเด้อ ฝากในโลกของเผิ่ง
ได้พอดี
มาเบิ่ง นี่มาหลาย
หลายคนอยู่ที่ร้าน
นี่ก็ดีเจสุดหล่อเฮาครับ ดีเจสุดหล่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ดีเจป้อมครับ นี่ครับ ผู้พาพี่พาน้อง เยี่ยมยามถามข่าว นี่ก็อาจารย์เชิด
ครับผม
อาจารย์เชิด ชัชวาล เอา แม่นลุงโลดเพิ่งใช่บ่เนี่ย
คนละคน คนละคน
คนละคน อ่ะ ขอแซมจารุณีจังหน่อยนะ
จะอยู่
อยู่ในนั่น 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 จารุณี แซมเปิล แซมเปิล คันบ่เฒ่าอีหลีบ่ฮู้จักดารารุ่นนี้ ค่าดองแฮง ค่าแพงหน่อย แม่นบ่
มันดึกแล้วเขาจะสิตื่น เด็กน้อยสิตื่น
หากินซี้น โอ้ย หากินซี้น
เอา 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 เอา
หากินซี้น
พาพี่น้องเบิ่งในกิน
นี่คือแนวอยู่แนวกินของอัน
เอามาผมถ่ายคุณ
แช่
ทีมงานครับ
แช่แข็ง แช่แข็งตู้เย็น กัดก้นดูด
โอ้ย สปะดักซิมิสะบัด
อาสุขกินสิบะ
อาซาซิบิ อาซิดิบะ สิดิบ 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 นะครับ ก็มาสปอร์ตกันครับ เฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็มาสปอร์ตกัน โอ้ ซัพพอร์ตเนาะ
โอ้ ลืม ลืมเลย
โอ้ย บ่ให้เลย ตายเลย อืดเลย มุกอืดเลย
โทษ โทษ โทษ
โอ้ย บ่ทันกัน โอ้ย เป็นเฮ็ดหยังมาคือแดงยี่ครึ่งแต่ผมนี่แหม
เพลี้ยไฟลงหัว
หน้าแล้งบ่ แนวอยู่แนวกิน
ลงจุ่มกัน
อ้าว ทางนี้ ราดพริกแล้วบัดนี้ ราดพริกแล้ว
ตำกันครับ
เนี่ย ใช่ละกล้องหลังบัด
ฮะ กล้องหลังอยู่นี่ครับผม
ที่ใส่
เอ้า กล้องหลังบ่มีตัวนี้
คือบ่มี
เหมือนกัน โทรศัพท์บางรุ่นมันกลับไม่ได้ ได้แต่กล้องหน้าพี่น้องครับ บรรยากาศมื้อนี้พาบอกวิธีการจับกล้องให้พ่อใหญ่เผิ่งตอดปวดครับ
คันตั้ง ลายตั้งมีอยู่ดิ แล้วคันลายนอนบ่มี
ครับ
เบิ่งขั้นตอนเนาะ ซึ่งเพิ่นเฮ็ดมันมีอยู่นี่เนาะ
มีครับ เพราะเขากล้องบ่เดินไง
โอ้
ครับ อันนั้นสิกันสุดยอดแล้วครับ
ส่ำนี้ก็สุดยอดเนาะ
ครับผม
สูงเติบเลยคันสุดยอดนี่เนาะ
แม่นครับผม สูงเติบครับผม
นี่ครับ อย่าว่าผมบ่มีดีครับ ผมมีดีครับ นี่ครับ ดีคักๆ ครับ ดี ดี
นี่ สปอตไลท์ใช่ครับ
ลูก บ่นะครับ
นี่จารย์ป่อง บ้านเดียวกันครับ ไทเมืองอุบล
สวัสดีครับ
ครับ นี่
อำเภอศรีเมืองใหม่ครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อำเภอ เมืองใหม่บ่
แม่นครับ ศรีเมืองใหม่ครับ
อำเภอตระการพืชผล
อยู่ใกล้ห่างกันประมาณ 30 โลครับ
30 โลนี่ก็ประมาณ
30 โลครับ
คันฝนตกดินนี่ก็ได้หะกันดวดดวดดวด
แม่นครับ ได้เดียดักมาแล้ว
มันเลิกมาแดว
เด้อ เด้อ ไปเด้อ
ควายดำ ควายหลำ ควายลอน
ควายหลำ ควายลอน
เกดกระหลงใช้เต้นล่องล่องล่อง
เด้อเด้อดื่นดื่น
น้ำตาไดดิดดิด โอ้ย ดองเบิ่งเด้อดา
มีแต่ดอก็ดอ
โอ้ย
ดอเป็นดอ
ดองเบิ่งเด้อ ฝนตกดินน้ำตาไดดิดดิดดิดเนี่ยครับ มีความดัก
ฮะ
ความดักแดกเดิม
แม่นครับ ความดัก
ความดักแดกเดิม แดกเดิม
เพิ่นสิออกสำเนียงคนละเที่ยวเด้
แม่นครับ สำเนียงส่อภาษา
ครับ
กิริยาส่อการซอย นี่มันกันมันซาน
อย่าไปส่อเพิ่น
เรามักซอยครับนี่ อาจารย์เชิญมักซอยครับ
ซอยอะไรครับ จับนั่นเลยครับ
ดึกๆ มาซอยยิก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 เลยเนาะ
ซิมนี่เด้อ
อันซอยจุหรือซอยหยังครับ
ซอยจุ ซอยจุ อันนี้แค่คันแทนาเนาะ เบิ่งวิธีการกินพี่น้อง ซุ่มนี่
ซุ่มนี่
กินดิบ กินสุก กินดิบนำกันจนเป็นขี้กระตือก อันนี้
ขี้ตือกจนโป่งปีกหมดนี่
ป่น อันนี้ป่น ป่น
ป่นพริกกับข้าวคั่วครับ
โอ้ย เกินไปเนาะ
ดังขวดขวด
ขมอำดำ
ผมว่ามันมาถึงไหน
ให้เพิ่นชิมเนาะ โอ้ยครับ เขาเข้ามาไง
ผมมีดีครับ
อันนั้นถ้าไปใช้ขึ้นมาลองไหมจังหน่อยจะแบบ
มีที่เป็น
บรรยากาศการกิน
เป็นไงครับ ใส่ยังอีกครับ แจ่วพอดีครับ
ขาดแต่ผัก
แม่ครับ รู้ว่าขาดผักครับ
คันแทนา แซ่บพี่น้อง แซ่บ
แซ่บอยู่ครับ มาอิ่มก่อน
หลังจากเมื่อยจากการเฮ็ดการเฮ็ดงาน
ครับ
ซ้อม
เบิ่งกล้องแล้วนะครับ ย่ำๆ ครับ
กล้องห้วยไร่บ่ครับ
ครับผม ว่ากล้องโทรศัพท์นะครับผม
อยู่ไสกล้องผมเอา
อันนี้มือนี่ กล้องโทรศัพท์
มันเอามือบังไว้ดิ
มักเสียงเสียงเพียวเลยผม นักร้องใหญ่ครับ นักร้องใหญ่
ว่าครับ นี่ตัวครับผม
ร้องเพลงม่วนไหมพี่น้อง
ขอบคุณหลายครับ
โอกาสหน้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีก โอกาสนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ โลกของเผิ่งเด้อ เฮ็ดงาน สองเฒ่ากำลังโสกัน <laughs> ความเคลื่อนไหวจังใดจังสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้สิกินดิบ กินดิบ กินดิบ ดิบ ดิบ <laughs> ครับ